สวัสดีครับ Coconut bonsai บอนไซมะพร้าวนะครับ จากคลิปก่อนหน้านี้นะครับ คือ มะพร้าวลูกนี้นะครับ ที่ผมได้คุยไว้ว่า จะมาทำคลิปแก้ไขวิธี ที่กะลามะพร้าวมันแตกนะครับโดยที่เราไม่ต้องเอามะพร้าวออกไปทิ้งนะครับ ก็วันนี้ก็ ว่างนะครับ <laughs> ได้มาทำแล้ว ติดธุระหลายอย่างครับผม นี่ครับที่เห็นเนี่ย ก็เห็นกันเนาะ ให้ดูใกล้ๆเนาะ นี่นะครับ มะพร้าวมัน รอยมันแตกครับมันแยกอย่างเงี้ย ผมจะมาทำคลิปแก้ไขให้ดูนะครับ ก็ จะบอกสาเหตุนะครับ สาเหตุที่กะลามันแตกนะครับเพราะว่ากะลาเนี่ยมันโดนแสงแดดนะครับ มันโดนแบบว่า เพิ่งปอกนะครับเพิ่งปอกแล้วก็เอาไว้ตากแดดเลยนะครับ มันโดนแดดแรงๆอย่างเงี้ยความร้อนมันก็อบอยู่ในกะลามะพร้าวมันก็เลยทำให้เนี่ยกะลาเนี่ยมันลั่นนะครับ แล้วร่องรอย ก็อย่างที่เราเห็นนี่แหละครับเนี่ย ก็คลิปนี้ก็จะมาทำให้ดูนะครับว่าวิธีแก้ไขรอย ร้าวรอยแตกเนี่ยให้ทำแบบไหนนะครับ ก็ซึ่งผมก็ได้เตรียมอุปกรณ์ไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ อย่างแรกก็คือขุยมะพร้าวนะครับ นี่ ขุยมะพร้าวนะครับที่ผมได้เตรียมไว้แล้วก็ กาวร้อน นะครับ กาวร้อนนะฮะที่ผมได้เตรียมไว้นี่ แล้วก็กระดาษทราย นะครับ เอาไว้ขัดนะครับ มาเริ่มกันเลยนะครับ จากที่เราเห็นเนี่ยที่เราสังเกตเนี่ย เราต้องเอาออกกันเนาะจะได้ทำง่ายๆ นี่ ก็รอยแตกมันก็มีไม่แตกทั้งหมดนะครับ มาดูวิธีนั้นกันนะครับ นี่ นี่เลย อุ้ยติดนิ้ว <laughs> ก็ระวังมือหน่อยนะครับ นี่ นี่เลย โห กาวมันร้อนนะครับ นี่ครับ มันก็ค่อนข้างจะแข็งเนาะเราก็ค่อยๆนั่นหน่อย นี่ครับ เห็นไหมครับ <laughs> นี่ ทิ้งไว้สักพักหนึ่งนะครับเนี่ย เราก็ทิ้งไว้สักพักพักใหญ่ๆครับ ให้กาวมันเซ็ตตัวนะครับ ไม่ใช่พักใหญ่ๆพักเดียวก็ได้ครับเพราะว่า กระดาษไอ้กาวร้อนเนี่ยมันแป๊บเดียวก็แห้งเสร็จแล้วเราก็เอากระดาษทรายเนี่ยมาลูบ ครับ แต่เกิดมันนั่นหน่อยก็ใช้มีดเนี่ยขูดเอา นะครับ นี่ครับก็มันก็จะได้มาประมาณนี้นะครับ เนี่ย นี่เอง แล้วเราก็แค่ขูดแล้วก็แต่ง เนี่ย นี่ครับ แค่นี้เอง ถ้ามันยังมีร่องรอยนั่นอยู่ก็เราก็อุดไป เล็กๆเงี้ย ขัดไป นี่ นิดหน่อยแค่นี้เราก็เอากาวร้อนหยอดแต้มไปเหมือนเดิมแค่นี้ แค่นี้ นี่ครับ นี่ครับ นี่ครับแค่นี้เอง เรียบร้อย จัดเก็บงาน นี่ครับ ก็อย่างที่เห็นนะครับมันก็จะได้ประมาณนี้นะครับ อันนี้คือขัดให้ดูนะครับ ทำให้ดูทำแบบว่าขั้นตอนเนี้ย การ อุดที่ว่ารอยกะลามร้าวกะลามแตกนะครับก็ตามวิธีนี้แหละครับ นี่ครับลานี่ ก็ มันก็เป็นวิธี เนี่ยคือมันง่ายสุดแล้วนะครับ ที่การเป็นการแก้ไขนะครับแต่ถ้า ทางที่ดีถ้าเกิดนั้นคือเราจะป้องกันไม่ให้กะลาแตกจริงๆก็ตั้งแต่เริ่มแรกคือ เราทำเสร็จแล้วก็ปอกเปลือกขัดกะลาเรียบร้อยเสร็จแล้วก็ ทาสีเคลือบไปเลยครับ มันจะได้ไม่แตกนะครับผมถ้าเรามาทำแล้วก็ทิ้งไว้เงี้ยมันแตกมันก็ ลำบากเนาะเราต้องมาแก้ไขเนาะ นี่ โอเคครับผมเดี๋ยวมาบอกวิธีแก้ไข กะลาบอนไซมะพร้าวกะลาแตกนะครับ ก็ทำตามนี้นะครับผมไม่ยากครับไม่ยากถ้าทำแล้วก็ มันไม่ยากครับ มันก็จะมีอีกว่าถ้ากะลาแตกแล้วเนี่ย มันแบบว่าแตกตรงเนี้ยเยอะๆอย่างนี้เนาะแล้วก็ผ่านี่เลย ผ่าตรงนี้เลยเสร็จแล้วก็เอาเนื้อเอาอะไรออกแล้วก็ใส่ดินแล้วก็ปลูกต้นไม้เล็กๆไปเลยก็ได้ ก็อันนั้นก็อาจจะทำให้ดูนะครับถ้าเกิดมันมีแตกอีกก็ผมก็จะทำวิธีนี้ให้ดูนะครับ เดี๋ยวก่อนนะครับ <laughs> ไม่แน่ครับเดี๋ยวทำให้ดูครับ ก็โอเคครับผมฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ คอมเมนต์ใต้คลิปมานะครับผมก็ถ้าใครมีคำแนะนำอะไรดีๆก็เม้นใต้คลิปได้เลยครับเม้นทักทายได้น้อมรับทุกคำติชมนะครับผม ก็ถ้าไม่อยากพลาดคลิปต่อไปก็ กดกระดิ่งกุ้งกิ้งไว้นะครับจะได้ไม่พลาด <laughs> เวลาผมโพสต์ เวลาลงคลิปไปแล้วก็จะได้ไม่พลาดนะครับ ขอบคุณทุกการติดตามนะครับผมขอบทุกคอมเมนต์นะครับขอบคุณล่วงหน้าครับผมคลิปนี้ก็สวัสดีครับ